คือผม ชุดนี้คืออันนี้28,000แค่ ผมเลิฟโจผมร้อยตำรวจตรี
ไม่ใช่ รถคันนี้จะขายเท่าไหร่ขาย1,000ไม่ใช่นี้
อ๋อคันนี้ใช่ไหม ฮะ
ไหนว่าขาย1,000
ใคร
อ้าวไหนว่าโอ้ว่าขาย1,000
อ๋อ คือ พันมากพันไม้ หรือพันอะไรครับคือไอ้ชุดนี้แค่ตัวนี้ครับ
คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับคนบ้านะครับ
โอ้ ผม คนมากแล้วอันนี้แค่ตัวแค่นี้ผมแค่2,000แล้วนะครับ
อะไรคือ2,000
เนี่ยแค่ตัว อะไรนะ เนี่ยเขาเรียก
เครื่อง ชุดหนึ่ง มาถามราคาเครื่องหรือมาขายรถนี่
ใคร
อ้าวโอ้ว่าไงพูดมา
<coughs> อันนี้จะขึ้นไฟแนนซ์ได้ป่ะครับ
ขึ้นไฟแนนซ์
ครับผม
เอาไปจำใช่ไหม
ใช่
ได้ มีเล่มมีทะเบียนไหม
ไม่เขาไม่เอาใครไม่เอาชัยโยเขาไม่เอาครับ
อ๋อชัยโยไม่เอาไปศรีสวัสดิ์ดิ
แล้ว เขาไม่เอา
ศรีสวัสดิ์สมหวัง เงินติดล้อ
แล้วพี่จะเอาไหมล่ะ
ไม่เอา
อันนี้คือ 45,000ครับผมอันนี้45,000นะครับ
นี่ นี่โอ้รถในตำนานเนาะ
ครับผม
ไหนว่าขาย1,100เมื่อกี้นี่
ใครบอกอันนี้ 45,000คือทำเครื่องมาจบ
เอาก็พูด
แล้วก็ดูนะครับ
โอ้โห
นี่คือ โซ่นะอันนี้คือของแท้ อันนี้คืออันนี้
สรุปคุยกันไม่รู้เรื่องสักทีเอา
โชค ของแท้ แล้วก็ดูด้วยครับ
วัยรุ่นใบท่อมวัยรุ่นใบท่อม อันนั้นไร
ขายอันนี้จะขายกรีปั๊บ
เอากะหรี่ปั๊บ
ครับผม
อ๋อนมดีกะหรี่ดังอ้าวไป
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเจอกัน เอาไป นั่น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  นั่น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 โอ้ใครเมื่อกี้ใครนี่
ดึก
ไม่รู้
นะครับ
อ้าวสรุปไม่ขายใช่ไหม1,000
ไม่1,000คือ 45,000โอเคผมปล่อยหมดเลย
โอ้ 45,000 โอเค อ่ะไปเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น ไม่ใช่ธรรมดาเด้อเจ้าโอ ว่าหน้าตา นุ่มหล่อนะครับนี่ยังโสดนะครับ
ผมร้อยตำรวจตรีวิทยุสกัดภาค2นครบาลสืบสวนสอบสวนสพบุญกรวดครับผม
นั่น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 โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้
รู้จักโจใส่หลอนตลอนเตะ
<laughs> โอ้รายการ
ครับผมครับ
ไปเดี๋ยวเจอกัน
อันนี้ก็เลิฟ
ตอนเย็นหิวทงหิวถอนก็แวะมาเด้อ ไป ขี่อย่างนี้แหละ อ้าวไป อ้าวบอกแล้ว บอกแล้ว วัยรุ่นใบท่อมเนี่ยมันยังไงนะ โอ้ย แวะมาตอนเช้าทุกวันปวดหัว <laughs>